เหมือนแม่คนไหนเหมือนพ่อคะ่ะทุกคนนี่อันนี้ลูกชายคะ่ยคะ,คะโซสวัสดีคะ่ะหนูชื่อโมเน่นะคะโซพัชรลคะ่ะโมเน,น่พัชรลโมงคะ่ะ <laughs> หนูชอบทาลิ้นจุกป,ปากนะคะถ้าหนูถ่ายรูปห,หนูจะลิ้นจุกป,ปากทันทีนี่ผมหลอ hey, ่อเท่ครับผิวสองสีโบหนูสวยไหมคะหนู <laughs> หน้าฝรั่งนะคะไม่รู้ว่าไปได้เชื้อฝรั่งจากใครมาค่ะตอนนี้น้องก็อายุได้เก้าวันแล้วนะคะนี่ออกมาจากท้องไม่เลยะค่ะทุกคนแต่กลองใส่เข้าไปดินี่ผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้แต่หัวเขาอยู่ข้างล่างไม่นี่ผู้ชายก็อยู่่างนี้เขาอยู่ตรงนี้ เว้ยลูก oh. ไม่ใช่ไม่เป็นไรนะแต่พ่อก็โตแล้วละคะ่ะ <c oughs> เก่งมากเลยวันนี้ถ่ายรูปทาลกมานะคะ <c oughs> เขาบอกว่าต้องถ่ายน้องอะ่ะประมาณแบบ ก่อนสิบห้าประมาณสิบห้าวันถึงเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจะได้แบบเป็นคือแบบเบบี้ทารกแล้วจะได้เก็บไห้เขาดูตอนโตคนไหนคนไหนเหมือนเมย์สรุปเราเร็วเราเร็วคนไหนเหมือนเมย์ก็ดูก็รู้อ่ะไม่มีอะไรเหมือนแซคเลยดูก็รู้แล้วว่าไม่ใช่เหมือนเขาบอกว่าลูกบอกว่าลูกสาวเหมือนแซคนี่ตรงไหนวะตรงไหนครับ ใช่เหมือนคุณแม่ลูกสาวเหมือนคุณพ่อวันนี้เมก็มีถ่ายแบบทารกเก็บไว้ให้น้องโซแล้วก็มอเน่แฝดจิ๋วของเราไว้ดูตอนโตค่ะ น่ารักมากๆค่ะทุกคนคือเมย์เข้าใจคนมีลูกแล้วว่าเราจะแบบหลงลูกแล้วสุดๆนี่เมย์ก็คลอดมาได้แบบ9วันแล้วนะแต่แบบเป็น9วันที่เมย์รู้สึกว่าเมย์มีความสุขมากที่เมย์ได้แบบคลอดเขาออกมาค่ะคือตอนที่เมย์ท้องอะเมย์ก็มีความสุขแล้วนะแต่พอคลอดออกมามันรู้สึกว่าแบบมันเติมเต็มทุกๆอย่างไม่รู้จะหาคําไหนมาอธิบายจริงๆค่ะ การได้รับบทบาทใหม่เป็นคุณแม่เป็นคุณพ่อครั้งนี้นะคะแบบมีกับแซกแบบมีความสุขที่สุดในชีวิตไม่ไปดูลูกแม่ก่อนนะ <laughs> น่ารักมากครับลูก <laughs> เนี่ยน้องโพลแต่ลูกลูกเ <laughs> <laughs> มย์ก็ได้ข้อลูกแฝดชายหญิงมานะคะชื่อน้องโซเป็นผู้ชายคะ่ะส่วนโมเน่เป็นผู้หญิงนะคะเผื่อใครยังไม่รู้ เป็นการตั้งทองที่แบบครั้งเดียวจบก็คือคนผู้หญิงเหมือนพ่อลูกชายเหมือนแม่อันนี้คือสิ่งส่วนมากนะแต่เราก็ยังมองว่าแบบลูกสาวก็เหมือนเรานะลูกชายก็คือทั้งสองคนมาทางบ้านเมย์หมดมาทางตระกูลเมย์หมดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคนส่วนใหญ่บอกว่าแบบผู้หญิงเหมือนคุณพ่อเหมือนแซดมากส่วนลูกชายก็คือจะมาเหมือนฝั่งคุณตาแล้วก็มาฝั่งเหมือนพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตนนี้ยังตัวเล็กกว่าตอนอยู่ในท้องอีกนะวันนี้นอกจากจะถ่ายรูปเจ้าแฝดแล้วเนี่ยเราก็ยังมีถ่ายรูปครอบครัวเก็บไปดูตอนโตด้วยค่ะอะไรที่สามารถบันทึกความทรงจำดีๆไว้เนี่ยมีก็อยากจะเก็บไว้ให้ลูกดูทั้งหมดอ่ะเพราะว่ารุ่นเมยุคเมอ่ะโหคือมันไม่มีความทรงจำไม่มีแบบเมมโมรีอะไรตอนเด็กเลยพอเรามีลูกเ่ยเราก็จัดให้ค่ะน่ารักน่ารักมากหูเก่งมากเลย รับงานนะครับรับงานนะคะอุ๊ยน่ารักอุ้ยน่ารักตันเนี้ยเด็กดู หลงลูกสุดๆบอกเลยวันนี้แฝดเก่งมากแฝดทําให้รู้ว่าแบบเขาสู้งานเขาเก่งเขาเก่งตั้งแต่อยู่ในท้องเขาเก่งตั้งแต่แบบเขาทําให้เราคลอดได้ตามกําหนดเขาไม่เดือไม่โซนอะไรเงี้ยแบบโอ้ไม่รู้จะรักลูกรู้สึกว่าเป็นอภิชาติบุตรมาเกิดตั้งแต่มีเขาอะไรอะไรก็ดีขึ้นอ่ะทุกคนดูทีลูกแบบน่ารักมากคลอดบุตรชมพูอารยาชมพูอารยาคลอดบุตรถ่ายเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ให้ไปกินนมแล้วนะเข้าเต้ากันดีกว่าจุดจุดจุดจดจุยวารอชมผลงานเลยนะครับแอบเอารูปเจ้าแฝดบางส่วนมาโชว์ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างน่ารักเหมือนที่เมยบอกไหมคะ